เลิกจด list เป้าหมายปีใหม่ที่คุณรู้ลึกๆ ในใจว่าจะทำไม่ได้ทิ้งไปก่อนครับ เพราะเหตุผลที่ปีที่แล้วคุณไปไม่ถึงฝัน ไม่ใช่เพราะเป้าหมายคุณไม่ใหญ่พอ แต่เป็นเพราะมาตรฐานในชีวิตคุณมันต่ำเกินไปต่างหาก ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ ชีวิตเราไม่ได้เติบโตไปตามระดับของเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แต่เราจะตกลงมาอยู่ที่ระดับของมาตรฐานที่เรายอมรับได้เสมอครับ เป้าหมายคือสิ่งที่คุณวาดฝันว่าอยากจะได้ในอนาคต แต่มันไม่มีพลังมากพอจะเปลี่ยนพฤติกรรมคุณได้จริง เท่ากับมาตรฐานที่เป็นตัวกำหนดว่าวันนี้คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร หลายคนตั้งเป้าว่าปีนี้จะรวยขึ้น แต่มาตรฐานการใช้เงินและการทำงานยังเหมือนเดิม ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาเหมือนเดิมเป๊ะครับ การตั้งเป้าหมายคือการมองไปที่ยอดเขา แต่การตั้งมาตรฐานคือการเลือกฐานที่คุณจะไม่มีวันยอมตกลงไปต่ำกว่านั้นอีกแล้ว ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตั้งเป้าว่าอยากหุ่นดี ลองเปลี่ยนเป็นตั้งมาตรฐานว่า คนอย่างฉันจะไม่ยอมกินขยะลงท้องเกินสัปดาห์ละครั้ง หรือแทนที่จะตั้งเป้าว่าอยากเก่งขึ้น ลองตั้งมาตรฐานว่า ไม่ว่าวันนั้นจะยุ่งแค่ไหน ฉันต้องได้อ่านหนังสืออย่างน้อย 10 หน้าก่อนนอน มาตรฐานคือการขีดเส้นใต้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณควรทำ เมื่อไหร่ที่คุณยกระดับมาตรฐานตัวเองขึ้นมา สิ่งที่คุณเคยเรียกว่าความพยายามมันจะกลายเป็นนิสัย และสิ่งที่คุณเคยเรียกว่าเป้าหมาย มันจะกลายเป็นผลพลอยได้ที่ตามมาเองโดยอัตโนมัติ ปี 2026 นี้ ผมจึงอยากท้าทายให้คุณหยุดเขียน list สิ่งที่อยากได้ แล้วหันมาเขียน list สิ่งที่ฉันจะไม่ยอมทนอีกต่อไปแทนครับ เลิกประนีประนอมกับวินัยที่หละหลวม เลิกยอมรับคำแก้ตัวของตัวเอง และเลิกพอใจกับผลงานที่ทำแบบขอไปขอมา เมื่อคุณเปลี่ยนเส้นมาตรฐานในใจให้สูงขึ้น โลกทั้งใบจะเริ่มขยับตามมาตรฐานใหม่ของคุณเอง จำไว้นะครับว่าคนสำเร็จไม่ได้มีเป้าหมายที่สวยหรูไปกว่าคุณหรอกครับ แต่เขามีมาตรฐานในวันธรรมดาที่เข้มข้นกว่าคุณต่างหาก เริ่มต้นเปลี่ยนจากฐานราก แล้วคุณจะพบว่ายอดเขาที่เคยดูไกลเกินเอื้อม มันจะกลายเป็นจุดที่คุณเดินไปถึงได้แบบไม่ต้องลุ้นเลยแหละครับ